ให้เรายกเอง
เอาไว้เปรี้ยวมันยกใกล้ชิด
ถือกล้อง ถือกล้องให้แน่สันนะ
โอ้เขายกมาแล้ว
ถือกล้องให้คอยแน่สัน
มันยกลงได้ถ้ามันยกขึ้นได้ไปมาถือให้
เออ
เออ
ไป
มาแล้วจ้า
เงี้ยก่อน
จะนิเวศครับจักรจันทร์ครับผมมาสดๆใหม่ๆครับผม
ฮะ ตกใจวะ
เอาไปเปี้ยเราสามคน
ไปสามคน
อันนี้เอาไว้ใช้นี่
ได้นะ
มันเด้น้ำกัน
ฟังไหน
น้ำกัน
เดี๋ยว
มันมีจักอัน
น้ำตกไว้ใส่พระแม่ธรณีไว้ใส่
มันอยู่น้ำกันผ่าน
เอาก็ตั้งซ้ายขวาดิเจ้าจะตั้งเนี้ยออกมากกับเกะกะตัว
มันไม่ได้เกะกะมีแค่นั้นเอง
ไม่เขาถามว่า
ตั้งทางไหน
ตั้งยาวแบบนี้บ่หรือว่าตั้งยาว
เอาเท่านี้
ผู้อยู่ว่าหันหน้าไปทางพุ่นน่ะ
เออ
อันนี้น้ำอันนี้ฐานน้ำตกว่ามันจะยกอะไรคนก็ต้องถามมาก่อน
กูคิดภาพบ่ออก
คือมันจะมี
น้ำตกน้ำตกหันไปทางพุ่นพุ่นพุ่นน้ำตกหันไปทางพุ่น
โอเค
เออ แต่ว่าไม่เท่าที่หันหน้าขึ้นทางทิศเหนือบ่ได้เอาดอกค่ะกินบ่เป็น
ผมซื้อไปปล่อยเนี่ยจ้าจะมันเสียงดีด้วยครับ
มัน
บ่ตายด้วยครับผม
มันกินบ่เป็นค่ะ มันอัน
ซื้อปล่อยก็ได้
คันปล่อยไปมันตายแล้วมันติดตังมาหรอบ่มันสิรอดบ่
บ่ครับเขาเจ้าสลันเอาไหมบ่ได้ใส่ตังครับ
สลันเอา
เออของผู้พานครับผม
กินไม่เป็น
สดทุกตัวครับ เนี่ย
คุณอามาปล่อยมันมาสั่นว่ะ
ซื้อปล่อยก็ได้
อย่ามันบ่รอดอย่ามันบ่รอด
ไปนอน
<laughs>
<laughs>
เอาไปยังค่ะ
ผู้ใดปวดไอ้ผู้ใดแม่คอยผู้ใดทุกจักบาทพี่
ผู้ทำ
คอยคือบ่มีเงินเหรอปนจักจันน่ะกินได้ยาย
กินเป็นบ่
กินเป็นแล้วเนาะปนจักจันเนาะ
แซ่บเลยจ้ะมันแซ่บดูดีครับอัน
ปนเอาแหม
ฮะ
แล้วปนเป็นบ่
ครัวแล้วก็ป่นบ่
เออขวดแล้วก็ตำปนแหม
ตามก้นก็ได้ตามดิบก็ได้
อ๋อ
เอาแก้ปีกอันนี้ออกครับผมแก้ปีกนี้ออกแล้วก็ขั่วรสชาติมันสิคล้ายคืออันขั่วแมงจีโปมนี่ครับขั่วจีโปม
เอากระเบ
แซ่บครับผม
เอาไว้ป่นกินมันรู้สึกนะ
ปนแซ่บเด้ปนแซ่บ
บ่
ขอยยังถามมาถ้าปนใส่แมงแข้
เป็นจักรจันทร์บ้านเฮาครับมาจากภูพานจ้านี่
อ๋อในภูพานเลย
ครับผมเจ้าสลันเอาครับมันไม่ปลายาง
อืม
หลายครับผม
เป็นหม่องมันคือหลายหลายปานนี่
ของเมืองลาวเนี่ยมันเป็นตัวยาวๆครับผม
อ๋อ
ในถุงละร้อยครับผม
เท่าไหร่อีกไอ้ตัว
ราคาถุงละ80จ้า
อ๋ออ๋ออ๋อได้แล้วบ่
เพราะว่ามันไก่ไปเลยไก่ปลั๊กไฟกันนะ
ไว้ต้นห้องใหม่นี่ละเป็นยังไงเป็นในห้องใหม่นี่ละ <laughs> ทุกคนยก
โอ้ระวังรุดใส่ตีนเด้อ
มันสิคือบ่น้ำตกอยู่ทางข้างแม่เท่านี้หันไปทางทิศเหนือบาน บ่เป็นหยังบ่
อันนี้ ไปเจ้าฮู้จักหม่องมันนี่
ฮะ
เบาๆ พี่ แม่ธรณี
งมไว้ แม่ธรณีหันข้างใส่น้ำตกบ่
ฮะ เอาก็หันทางไหนก็ได้ หันทางทิศเหนือตัว
เออ น้ำตกอยู่ทางข้างบ่นี่
เปรี้ยว เปรี้ยวไหนเปรี้ยว
เลี้ยงกันไว้ เลี้ยงกันไว้ เลี้ยงเป็นบ่
ไอ้เปรี้ยวมันแทงถาปลามาเลี้ยงอยู่ บาดนี้ก็สิมีคนเบิ่ง บาดนี้มันอยู่ทางหน้าแล้ว เออ รอบหน้ารอบนี้ซื้อมาอีก 100 ก็สิอยู่ยากอยู่ละมั้งอยู่หม่องนี้นี่
หอยอันนี้นะ
หอยยังไงก็จังไงก็ห่มใหม่แล้ว ต้นนั้นก่อนนี่ฮะ ต้นนั้นเกาะ ต้นพฤกษาบ่ ต้นนั้นเกาะว่าเขาเอิ้นนะ ราชพฤกษ์บ่
ฮะ ชัยพฤกษ์
ชัยพฤกษ์บ่ อ๋อ ราชพฤกษ์ เอาไประบาดกัน
ราชพฤกษ์ก็หมดแล้ว อยู่อันกรุงเทพฯหมดแล้ว
วันนี้ก็เปลี่ยนจุดนะคะ แม่ธรณีใหม่ อยู่ข้างหน้า เออ มันสิกลับบ่องเก่าได้บ่ บ่ายตอนที่แรกบ่อยถ่ายไว้นะ มันสิจำได้บ่ล่ะตอนดึงออก หันทางทิศเหนือนะพี่แอน หันทางทิศเหนือ
เดี๋ยว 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 อุ้มไว้ อุ้มไว้ มาไว้
เขาเปลี่ยนแม่ธรณีแล้ว เขาถือรางวัลที่ 1 บาทนี่นะ
อุ้ม อุ้ม
เออ รางวัลที่ 1 ไม่ไปไหนแล้ว อยู่ตรงนี้แหละ เขาเปลี่ยนถืกทิศถืกทางแล้ว
เอาบัด
เดี๋ยว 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 ตั้งให้มันตรงแน่นะ มันตรงร่องมันแน่ มันยังสิบ่เอียง
เศรษฐีร้อยล้านมาแล้ว
เอา
ยังมาตรงอยู่ บ่เห็นบ่ห้อยเก่ามันน่ะ เออ เห็นบ่ห้อยเก่ามันน่ะ เออ โอเคแล้ว โอเคแล้ว
ยกใส่ ยกใส่ ยกใส่เว้ย
เศรษฐีแล้วมันนะ มันงามงาม ไม่หนัก เบามาก
ฮะ เบามาก
หุ่นเป๊ะเบามาก
เอาแหย่พี่หน่อยลูก
หุ่นเป๊ะ
เอาแหย่หน่อยเร็ว เอาแหย่
เอาให้ตรง ให้ตรงให้ดีนะ เอาสายมันตรงกับไอ้ข้างหลังน่ะ
มาขยับนี่
จะได้ต่อกันได้
โอ้ มันจะเลื่อนด้วย อาชีพเอ้ย มาเอดูห้างพอได้ไหม
แหย่มันถึงหู
หัน
นั่นนะ
ไปก่อน ยายจับไปก่อน
เอามาจับไว้หน่อยพ่อ ค่อยๆ เนี่ยเอา มาถือค่อยๆ ค่อยไปหันดู
นั่นแหละเจ้า เจ้าของ
เอาไว้อยู่บ่เจ้าน่ะ สองกล่องก็ได้ เอามาซิดอันนี้น่ะ
เออ ถึงรางวัลที่ 1
วางเสียบได้ไหมแม่
12 ล้าน สาธุ
เสียบลงหูนี่นะ เขาจะตั้งหูไว้ให้ละฮะนะ
เออ เสียบลงเลย
หันมาทางนี้เด้อบัดนี้เด้อ เนี่ยมันตก มันไหลลงนี่ มันวนกลับนี่ เอาวางลง เออ มันสิมีน้ำอันเดียวนี่ ขึ้นมานี่ ลงนี่ ลงนี่
ต่อกันหมดนี่
แม่น มันหัก ซื้อมาใส่ ซื้อสายยาง ดูเนี่ยมันต่อไหม สายยางมันกรอบ
ดูได้ นี่ก็ดูได้
จับ
แล้วก็หักไป หักแล้วก็ไปให้
ย้ายมาไว้ตรงมุมนี้ทางเข้า
เออ ตอนนั้นก็ได้ สายยางมัน
ไปซื้อห้อง
มุมพอดีเลย
เออ รถบ่มี นี่รถเฮาก็ได้ เขาบ่ไปใส่ อันนั้นมาเติมมานี่ เดี๋ยวได้มันก็เองพี่เจ้าไก่กันนะ พี่เจ้าไก่กับอันนี้แท้ มันสิไหลจังได๋ล่ะ
มันสิเกี่ยวหยัง คนละมอเตอร์ไหม
เฮงๆ รวยๆ
คนละมอเตอร์ไหม
ไม่อันเดียวกัน
นะคะ ถูกรางวัลที่หนึ่งแน่
ๆ อันนี้น้ำตก คนละน้ำตกเลย
มันแม่นบ่
เออ
เราจะรวยแล้ว
มอเตอร์คนละอันเลย
เปลี่ยนทิศทาง
แม่น ถูกต้อง
นะคะ
มอเตอร์อันหนึ่งอยู่นี่ มอเตอร์อันหนึ่งอยู่ใต้ฐานหั่น
บ่
แม่น
อันนี้ว่า โอ้ นี่ไหลตกลงคนละอัน
สวยมาก สวยมากมุมนี้
อันนี้ต่างหากดิ
บ่
แม่น
ไม่
มาแล้วนะ มาแล้ว
ไปน้ำ
ขยับบ่
เขามีรถบ่
มี มีนี่นะ
เขามีรถ
อ้าว บ่ได้ยินเลยบัดนี้ ให้ยาขี้แล้ว
มันน้ำไม่ลงมาเนอะแก้ว
มีสกูตเตอร์บ่
น้ำแล้ว ใส่น้ำแล้ว
ล้างเอา ทำความสะอาดเลย
เดี๋ยว ไอ้ที่บอกกันหนึ่งเด้อ เจ้าเบิ่งสายไฟเด้อ
อันนี้มาพันนี่
อันนี้มาพันเด้อนี่เด้อ สายแอมแซมเด้อนี่
นี่เขาเอ๊ะ ไก่เขาก็เบิ่ง
ขวดอยู่ได้ไหมเหรอ
เออ ตะกี้มันใส่ขวดไว้
บ่
ขวดอันเก่าดิ
เอาขวดมาใส่ไป
เสียบมาพันไว้ก่อน อาหารมันก็จะไปซ่อนกันตัวนี้
ลองเสียบปลั๊กให้คิดเบิ่ง
ฮะ เสียบ อย่า ใจเย็น ใจเย็นละ
มันก็ซักแค่นี้นะ ไอ้ซิดซักแค่นี้ก็
ถึงขนาดที่ฆาตกรรมกันซะแล้ว งั้นสมกับเป็นคนเลวของอ้ายอีหลีตัวนี้
เอาล้างในบ่อนี่
ได้ ล้าง ล้าง
โอ้ย เงินแสนเงินล้านมาได้บ่
เพราะว่าต้องเป็นงาน
โชคลาภ
คือปกติเพิ่นต้องแบบ ถ้าพระแม่ธรณีนี่ก็เพิ่นก็สิแต่งเครื่อง แต่งองค์ทรงเครื่อง เปลี่ยนใหม่
เอานี่ ล้างมือมันก็ก่อน ล้างแขนล้างขา
เออ ถ่ายแล้วเบิ่งกล้องบ่หั่นน่ะ โอ้ย แม่ใหญ่อันนี้แม่ถ่ายแล้วกล้องคว่ำอยู่จังซี่แม่พี่น้องเอ้ย
อันก็บ่ได้ขาย ก็บ่ได้สามตัวอยู่
เอาน้ำมันเต็มนี่มันแล้ว
รอใหม่นี่ ไปรอก็เก่า
คนมันหล่อ
ไอ้พวกนี้ค่ะ
ไปแล่นอีกสัก 10 รอบนี่สิได้